สวัสดีครับเพื่อนๆผู้ชมที่รักทุกท่านนะครับ วันนี้ไม่บ่อยนะครับสำหรับการรีวิวหนังสารคดีนะฮะ เป็นหนังสารคดีที่ฉายใน Netflix นะครับ ชื่อ Hitler and the Nazis Evil on Trial นะฮะ Hitler and Nazi Evil on Trial เป็นหนังสารคดีของโจเบริงเกอร์นะฮะ ชื่อไทยพิพากษาปีศาจนะครับ ก็หนังจะใช้ memoir นะครับ บันทึกความทรงจำนะครับ แล้วก็แคปชั่นหรือคำพูด footage ต่างๆนะครับ โดยเน้นไปที่ตัววิลเลียมไชเลอร์นะฮะซึ่งเป็นนักข่าวสงครามที่ได้เคยไปปฏิบัติหน้าที่ที่เบอร์ลินนะฮะตั้งแต่สมัยช่วงก่อนนาซีเรืองอำนาจ จนไปถึงช่วงสงคราม แล้วก็จนถึงช่วงสุดท้ายก็คือช่วงพิพากษาอาชญากรสงครามที่โดนคดี อาชญากรรมต่อมวลมนุษยชาตินะครับ ซึ่งการพิพากษานี้อยู่ที่จัดที่นูเรมเบิร์กนะครับในเยอรมันนะครับ ซึ่งเป็นสถานที่ที่ นาซีนะครับหรือ Hitler นะครับเคยใช้เป็นที่ที่ เตรียมพร้อมแล้วก็เปิดศึกสงครามนะครับอ่ะ ส่วนตัวนะครับ สำหรับ Hitler and the Nazis Evil on Trial นะครับเป็นภาพยนตร์สารคดีที่ให้ข้อมูลเกี่ยวกับประวัติศาสตร์นะครับ ยุคนาซีเรืองอำนาจได้ดีนะครับ แต่มีข้อเสียค่อนข้างมากนะครับ ผมมองว่าภาพยนตร์เรื่องนี้เนี่ยเป็นภาพยนตร์ที่ pro ฝ่ายสัมพันธมิตรนะครับ หรือว่าเป็นภาพยนตร์สารคดีที่ เอียงข้างมากนะครับ ในการพิพากษาคนนะครับ ผมมองว่า ถ้าจะพูดถึงใครสักคนหนึ่งเนี่ยควรจะพูดถึงเขาในแง่มุมที่รอบด้านนะครับ ไม่ใช่พูดถึงสมมุติว่า พูดถึงนายกหรือนางขออ่าเช่นหนุ่มหนุ่มกะลาอย่างเงี้ย สมมติพูดสมมุตินะฮะพูดถึงนำสารคดีเรื่องหนุ่มกะลา แล้วก็เอาชาวเน็ตต่างๆนะครับ เอาผู้หญิงต่างๆ เอาสมาคมเมียหลวงต่างๆ มานั่งทีละคนทีละคนแล้วก็ด่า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 หนุ่มกะลาว่ามึงมามีเมียน้อยทำไมมึงชั่วมึงเลวมึงสามสอนมึงเหี้ย ในลักษณะนี้นะครับ เราจะเห็นอะไรบ้างนะครับ เราก็จะไม่เห็นอะไรเลย เราก็จะเห็นแต่ว่าทุกคนออกมาลุมด่า Hitler ทุกคนออกมาลุมด่านาซีนะฮะแต่ถามว่า Hitler และนาซีนาซีคืออะไรนะครับเดี๋ยวนาซีคือ พรรคการเมืองนะฮะ พรรคการเมืองขวาจัดหัวรุนแรงนะครับ และ Hitler คือผู้นำพรรคนาซีนาซีไม่ใช่ประเทศนะครับ ไม่ใช่เมืองไม่ใช่อะไรนะครับ นาซีคือพรรคการเมืองนะครับ สมมุติก็ได้ สมมุติว่าเป็นพรรค รวมรวมเยอรมันสร้างชาติอย่างเงี้ยอ่ะเนี่ยคือพรรคพรรคการเมืองอันเนี้ยและแล้วคนที่ไปเลือกพรรคไอ้รวมเยอรมันสร้างชาติเนี่ยก็คือเลือกพรรคนาซีแต่นะฮะ แต่ วลีหนึ่งที่ใช้ได้เสมอมาแล้วก็เป็นวลีที่จริงก็คือ Hitler ไม่ได้มาจากการเลือกตั้งนะครับ Hitler ไม่ได้มาจากการเลือกตั้ง Hitler ไม่เคยชนะการเลือกตั้งในระบอบประชาธิปไตยนะครับ แต่ Hitler เข้ามาได้เข้ามาในสู่การเมืองได้ด้วย การโอบอุ้มของพวกขวาจัดหัวรุนแรงนะครับการโอบอุ้มของฝ่ายอนุรักษ์นิยมขวาจัดนะฮะที่ต้องการ ผลประโยชน์บางอย่างนะครับก็เลยได้ให้โอกาสกับตัว Hitler เข้ามาสู่ ผู้นำทางการเมืองนะครับและก็ส่งผลให้เยอรมันชิบหายวอดวายจนถึง หลายสิบปีหลังจากนั้นนะครับถูกแบ่งประเทศถูกอะไรต่อมีอะไรแต่ถามว่า Hitler ผิดคนเดียวเหรอ ในสงครามนะครับ ลูกน้องวงในนาซีระดับสูงเนี่ยทุกคนมันผิดแน่นอนนะครับแต่ถามว่าการที่คนระดับล่างนะครับทหารระดับล่างหรือคนเยอรมันทั่วไปที่เข่นฆ่าคนอื่นที่ ฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ชาวยิวหรือพาคนยิวไปฆ่าหรืออะไรต่างๆเนี่ย หรือมีส่วนร่วมในการสังหารคน มีส่วนร่วมในการสนับสนุนนาซีมีส่วนร่วมในการสนับสนุน Hitler ในการทำสงครามถามว่าพวกคนเหล่านั้นไม่ผิดเหรอฮะผิด ผิดหมดนะฮะแต่หนังภาพยนตร์ไม่ได้ไม่ได้ทำความเข้าใจตรงนี้เลยไม่ได้ทำความเข้าใจกับคนเยอรมันไม่ได้ทำความเข้าใจกับตัว Hitler ไม่ได้ทำความเข้าใจกับสมาชิกพรรคนาซีต่างๆนะครับหนังมาในลักษณะดุมด่าอย่างเดียวด่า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 ชั่ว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 มึงเลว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 และถามว่าการที่ คนทั้งประเทศน่ะ หลายสิบล้านคนน่ะจะเฮโลกันไปตามไอ้คนบ้าคนหนึ่งเขาบอกว่าฮิตหนังพยายามปั้นให้ตัว Hitler เป็นคนเป็นปีศาจเป็นอาชญากรเป็นโรคจิตเป็นคนบ้าเป็นคนวิปลาส และถามว่าแล้วคนที่วิปลาสคนที่มีปัญหาทางจิตคนที่ผิดปกติ จะสามารถ แล้วก็เขาไม่ใช่เป็นทหารเขาไม่ได้เป็นใครยิ่งใหญ่มาจากไหนนะฮะ Hitler นะฮะเป็นศิลปินไส้แห้งนะฮะ เป็นทหารนายสิบคนออสเตรียนะครับแต่ก้าวขึ้นมาเป็นผู้นำสูงสุดของคนเยอรมันได้ จริงๆพูดตรงๆนะผมค่อนข้างชอบประวัติ Hitler เป็นการส่วนตัวนะครับแล้วก็จากการได้อ่านกระทู้ Hitler หรือการอ่านประวัติศาสตร์ต่างๆผมรู้สึกค่อนข้างชื่นชม Hitler มากกว่าจะ สาปแช่งด่าทอนะครับผมมองว่าคนเราเนี่ยต่อให้มันเป็นปีศาจร้ายขนาดไหนมันต้องมีมิติของความน่าสนใจและตัว Hitler เนี่ยก็เป็นคนที่มีความน่าสนใจในหลากหลายมิตินะฮะ แต่ภาพยนตร์สารคดีเรื่องนี้ไม่มีเลยคือ พิพากษาไปแล้วอะเหมือนกับเขาพิพากษาไปแล้วอะ ผมไม่รู้ว่าคนยิวทำสารคดีเรื่องนี้หรือเปล่านะมันก็เลยทำให้รู้สึกว่ามันเอียงเป็นสารคดีที่เอียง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 ยิ่งกว่าศาลบางประเทศอีกฮะ เพราะเอียงมาแบบว่า เอียงมาแบบปักธงมาแล้วอะมันก็เลยทำให้ ภาพยนตร์สารคดีเรื่องนี้มันคล้ายจะเป็นโปรปากันดาคล้ายจะเป็นโฆษณาชวนเชื่อของอีกฝั่งหนึ่งเรามองว่ามันไม่แฟร์อย่างนี้ถ้าเกิดคุณทำหนังอย่างนี้ มันก็ไม่ต่างจากสิ่งที่โจเซฟเกบเบิลทำนะฮะมันก็ไม่ต่างเลยคุณสามารถบิดขาวเป็นดำบิดดำเป็นขาวบิดผิดเป็นถูกบิดชั่วเป็นดีอะไรอย่างเงี้ยได้เพราะว่าการโปรปากันดาของคุณ การใช้เทคนิคทางภาพการเล่าเรื่องด้วยภาพการใช้เทคนิคทางเสียงการใช้เทคนิคทางวาทกรรมต่างๆนะครับมันสามารถปั้นแต่งได้ แล้วการ จริงๆอ่ะตัวโจเซฟเกบเบิลเนี่ยที่เป็นผอ.ฝ่ายโปรปากันดาของนาซีเนี่ยน่าสนใจมากหรือแม้แต่ตัวคนที่ทำหนังเอ่อ อะไรนะ Wind of Triumph ที่ที่เป็นสารคดีผู้กำกับหญิงคนแรกที่ไปทำหนังเกี่ยวกับช่วงนาซีชุกย่วงเรืองอำนาจเนี่ยตรงนั้นน่าสนใจมากมันมีความน่าสนใจหลากหลายในบรรดาชาวเยอรมันแล้วก็ฝั่งเยอรมันฝั่งนาซี ทำไม คน หลายสิบล้านคนถึงเฮโลกันไป สนับสนุนการฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ ถึงได้เฮโลกันไปเข่นฆ่าบุกลุกลานประเทศอื่นมันต้องมีเหตุผลครับคนเรามันต้องมีเหตุผลในการ สละชีวิตหรือทำอะไรบางอย่าง มัน หรือว่าคนเราไม่ต้องคิดเหรอฮะ ผู้นำสั่งมายังไงสั่งให้ไปตายก็ไปตายสั่งให้ไปทำร้ายเด็กก็ไปทำร้ายเด็กสั่งให้เป็น ไอ โอ ก็เป็น ไอ โอ สั่งให้ออกมาล้อมวงกันเอาเก้าอี้ฟาดศพหรือว่าเอาลิ่มตอกอกหรือว่ายืนหัวเราะเยาะเมื่อเห็นคนอื่นถูกฆ่า เด็กนักศึกษาเยาวชนออกมาเรียกร้องการเมือง คุณก็ออกไปสาปแช่งไปด่าทอไปเข่นฆ่าไป อาฆาตมาตร้ายเขา แบบนี้หรือเปล่าครับต่างจากนาซีตรงไหนผมบอกให้นะ ผมอาจจะพูดผมอาจจะกล้าพูดว่าตัวผมเอง มีความค่อนข้างชื่นชอบ พลพรรค ชาวไลท์ที่สามพลพรรคของ Hitler และตัว Hitler ผมค่อนข้างยืนยันว่าผมค่อนข้างชอบมากกว่าไม่ชอบนะครับแต่ คนไทยส่วนใหญ่หรือชาวโลกส่วนใหญ่ก็จะบอกว่าโอ้ไม่เอาเกียรติแอนตี้แต่จริงๆนะลึกๆนะครับคนไทย แม้แต่ชาวเน็ตหรือแม้แต่คนไทยเองอะลึกๆแล้วอะ ชื่นชอบ Hitler นะแต่ว่าไม่รู้ตัวว่าทำไม หรือแม้แต่ว่าชื่นชอบแต่ไม่กล้าแสดงออกนะฮะ สังเกตง่ายๆนะครับถ้าคุณชื่นชอบในระบอบฟาสซิสต์ในระบอบเผด็จการในระบอบคนเดียวสั่งได้ในระบอบที่ เชื่อผู้นำชาติพ้นภัยหรือว่าแบบว่าผู้นำสั่งยังไงต้องไปอย่างนั้นไม่ต้องหือไม่ต้องอือไม่ต้องเถียงไม่ต้องถามพวกนี้ครับคือพวกที่ชื่นชอบ Hitler นะฮะบอกเลยนะฮะ ถ้าคุณชื่นชอบลุงตู่นะฮะ รักลุงป้อมชอบลุงตู่นะฮะหรือชอบพวกเผด็จการสฤษดิ์ธนรัตน์หรือถนอมอะไรพวกนี้ นั่นนะครับคือพวกที่เป็นสันดานนาซีสันดานเผด็จการหรือแบบแม้แต่คุณบอกว่าคุณชอบจังเลยระบอบจีนชอบจังเลยระบอบปูตินรัสเซียเนี่ยถ้าคุณชอบเห็นด้วยกับการลุกลานยูเครนของรัสเซียนี่นะครับคุณคุณเป็นคนที่มีสันดานใฝ่ ใฝ่ชื่นชอบนาซีใฝ่ชื่นชอบเยอรมัน และก็ใฝ่ Hitler โดยไม่รู้ตัว แต่คุณคิดว่าคุณเป็นคนรักสันติ คุณเป็นคนฉลาด คุณเป็นคนทันโลก คุณเป็นคนรู้ประวัติศาสตร์ จริงๆไม่ใช่ คุณเป็นคนเหี้ย เป็นคนชั่ว เป็นคนโง่ที่ไม่รู้เรื่อง แล้วก็ถูกจูงจมูกได้ง่าย ๆนะครับ เพราะฉะนั้นเราจึงเห็นการฆาตกรรมหมู่นะครับ การสังหารหมู่นะครับ ในหลาย ๆ ประเทศทั่วโลก แม้แต่ประเทศไทยที่บอกว่าเป็นเมืองพุทธนักหนานะฮะ เราก็ได้เห็นการ จำขังนักโทษการเมืองที่ไม่ได้ทำอะไรผิด โดยการใช้กฎหมายมาตราบางอย่างนะครับ หรือว่าการที่ทำร้ายทำลาย สังหาร ปิดปากประชาชน ปิดปากนักต่อสู้ทางการเมือง ปิดปากนักการเมืองฝ่ายค้านด้วยการยุบพรรคเอ่ยหรืออะไรเอ่ยมันก็เป็นเครื่องมือไม่ต่างจากสิ่งที่อดอล์ฟ Hitler ทำอดอล์ฟ Hitler ทำก็อาจจะมากกว่านั้น อาจจะสั่งไม่ใช่แค่จับคู่แข่งอาจจะฆ่าด้วยเอาส่งไปค่ายกักกัน concentration เขาใช้คำพูดดีนะ concentration camp ค่ายปรับทัศนคติ คุณคุณไหมคุณคุณไหมนะ concentration เขาไม่ใช่ว่า Holocaust หรืออะไรแบบนั้นนะเขาแบบว่า พาไปเข้าค่ายปรับทัศนคติส้นตีนในเหี้ย <laughs> มันผมนึกบอกว่าคนไทยเราหรือว่าหลาย ๆ ชาตินะครับ ชื่นชอบระบอบเผด็จการ แต่ว่าไม่ยอมรับว่าตัวเองชอบ คือพูดง่ายๆคือชอบความระบอบระบอบเหี้ยสั่งได้ระบอบคนเดียวสั่งได้ระบอบระยำแบบเนี้ยคือชอบแต่ว่าไม่ยอมรับ ก็บอกมึงมึงเหี้ยมึงก็บอกว่ามึงเหี้ยมึงชอบแบบเรื่องเหี้ยๆมึงก็บอกว่าเลยว่าชอบเรื่องเหี้ยๆมึงไม่ต้องมาบอกว่ามึงเป็นคนดีระบอบคนดีอะไรอย่างเงี้ย ระบอบประชาธิปไตยอาจจะไม่ใช่ระบอบที่ดีที่สุดนะครับแต่มันคือระบอบที่ฟังเสียงของประชาชนนะครับเพราะฉะนั้น มันอาจจะไม่เต็มใบแต่เราก็ต้องควรจะต่อสู้เพื่อที่จะให้ ระบอบ ที่คนส่วนใหญ่ระบอบที่คนจำนวนมากในสังคมสามารถเข้ามามีบทบาทได้นะครับไม่ใช่ว่า อย่างสวมาแต่งตั้งอะไรแบบนี้มันไม่มันก็ไม่ใช่มันก็ไม่ใช่ประชาธิปไตยหรือระบอบที่องค์กรอิสระซึ่งไม่ได้อิสระนะครับองค์กร กระดอองค์กรส้นตีนอะไรอย่างเงี้ยเข้ามามีบทบาทสามารถ โน้มสามารถบงการคนทั้งประเทศได้คนเก้าคนคนหกคนคนหนึ่งคนสามารถมาบงการคนห้าสิบล้านคนเก้าสิบล้านคนอย่างนี้ไม่ใช่ประชาธิปไตยครับอย่างนี้เป็นระบอบ เหี้ยสั่งได้นะฮะเพราะฉะนั้นการที่พาเราหนังพาเราไปดูการ พิพากษานะครับซึ่งโอเค เขาอาจจะจำลองภาพมาอาจจะมีเสียงบ้างอาจจะมีฟุตเทจบ้างอะไรเงี้ยแต่มันก็คือการที่ เขามีธงมาแล้วอะ เราก็เราก็เราก็เลยได้รู้เรารู้แหละว่าโอเคใช่นาซีก็ทำผิดไปจริงนะครับแต่ว่า เราไม่ได้อะไรจากการเรียนรู้ตรงนี้เท่าไหร่นะครับ เราอาจจะได้ข้อมูลทางประวัติศาสตร์เพิ่มขึ้นแต่เราไม่ได้เรียนรู้เพิ่มเติมเราไม่ได้ เราไม่ได้ศึกษาความรู้สึกลึกนึกคิดลึกๆของพวกเยอรมันโดยเฉพาะประชาชนโดยเฉพาะทหารโดยเฉพาะ ผู้บัญชาการต่างๆนะครับของฝ่ายนาซีซึ่งเขามองว่า มุมมองของเขาอ่ะคือสิ่งที่ถูกนะครับ เห็นกงจักรเป็นดอกบัวเขาเห็นการ ฆ่าคนยิวเป็นเรื่องถูกต้องและแปลกตรงที่ว่า คนยิวถูกฆ่าไปหลายหลายล้านคนหกล้านคนสิบล้านคน สุดท้ายพอตัวเองมีประเทศตัวเองก็กลับไปเข่นฆ่า คนที่อยู่ในพื้นที่ของเขาที่ไม่ใช่เผ่าพันธุ์เดียวกันนึกออกไหมเขาไปเข่นฆ่าคนปาเลสไตน์ทำไมเขาในเมื่อบรรพบุรุษของเขาเนี่ย ถูกเข่นฆ่ามาเป็นสิบล้านคนต้องหนีจากยุโรปมาปักหลักอยู่ในตะวันออกกลางแทนที่จะรู้จักเรียนรู้ที่จะอยู่อย่างกลมกลืนเรียนรู้ที่จะอยู่กับสิ่งรอบตัวอยู่กับปัจจุบัน แต่เขากลับไป กีดกันกลับไปกดขี่ข่มเหงคนที่อยู่ในพื้นที่มาก่อนหรืออย่างกรณีของรัสเซียนะฮะซึ่งแยกประเทศจากประเทศเล็กๆประเทศน้อยยูเครนเอ่อรัฐลิทัวเนียรัสเวียแอลเบเนียเขาก็แยกกันมานานแล้ววันดีคืนดียกทัพไปถล่มไปลกไปสร้างสงครามไปลุกลานเขาจะยึดประเทศเขาและบอกว่านี่เคยเคยเป็นประเทศของเขาลักษณะเดียวกันไม่ต่างจาก Hitler เลยสิ่งที่ไอเฮียวลาดิเมียร์ปูตินทำกับสิ่งที่อดอล์ฟ Hitler ทำหรือแม้แต่สิ่งที่ผู้นำทางการทหารของอเมริกันทำหลายๆครั้งก็แทบจะไม่ต่างจาก สิ่งที่มหาพันธมิตรสมัยก่อนเขาเรียกว่าอะไรนะ มหาอำนาจไม่ว่าจะเป็นอังกฤษฝรั่งเศสทำสมัยก่อนไม่ได้ต่างกันสิ่งที่ต่างกันมากๆก็คือ กรณีของอดอล์ฟ Hitler เนี่ยเขาไปทำพลาดตรงที่ว่าเขาไป ไม่รู้ว่าเขา ไม่รู้ว่าเขาผิดปกติทางจิตจากไหนถึงได้ต้องแบบว่าไปลงกับคนยิวแล้วก็เอาคนยิวมาเข้าค่ายกักกันต่างๆเข้า ทำการฆ่าทำการทรมานต่างๆทำการฆ่าล้างเผ่าพันธุ์คนยิวไปจำนวนมากสิ่งนี้เป็นจุดที่อดอล์ฟ Hitler และก็พรรคนาซีและคนเยอรมันเนี่ยแตกต่างจาก มหาอำนาจชาติอื่นที่ไปลุกลานเขาอาจอย่างเช่นรัสเซียหรืออาจจะอเมริกาหรืออังกฤษเขาอาจจะลุกลานแค่ประเทศแต่เขาไม่ได้ฆ่าล้างเผ่าพันธุ์มันต่างกันนะครับระหว่างทำสงครามลุกลานกับฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ซึ่งมันผิดทั้งคู่แต่ฆ่าล้างเผ่าพันธุ์มันผิดมากกว่าซึ่งกรณีนี้จะคล้ายๆกับที่เขมรนะฮะโอเคเอ่อผมให้สองดาวนะครับสำหรับเอ่อ Hitler and Nazi Evil on Trial ผมมองว่าเป็นหนังสารคดีที่ค่อนข้าง ค่อนข้างฉาบฉวยค่อนข้างปลอมเปลือกไปนะฮะค่อนข้างดูแล้วแบบ โอเค มันก็มันก็ได้ภาพที่อลังการแต่ว่ามันก็ไม่ได้มากไปกว่าที่เรารู้มานะครับแล้วก็เสียดายที่ว่าเขาน่าจะไปสัมภาษณ์ฝั่งประชาชนเยอรมันฝั่ง ผู้ที่รอดชีวิตมาจากสงครามฝั่ง อย่างเอาง่ายๆอย่างตัวเลขาเสียงเสียงของเลขา Hitler ก็มาแค่ สัมภาษณ์บางช่วงบางตอนซึ่งเราอยากรู้ว่าจริงๆแล้วเขาคิดยังไงในการเข้าไปทำงานใกล้ชิดกับ Hitler หรืออย่างเช่นว่าเขารู้สึกอย่างไรเขาเข้ามาในทำงานได้อย่างไรคนที่อยู่รอบกายคนที่อยู่ใกล้ชิดกับ Hitler หรือว่าบรรดาชาวพรรคนาซีผู้นำระดับสูงระดับทหาร มีแค่ ผู้พันไอวาลคิรี่อะไรนะสตอฟเฟนเบิร์กหรือไงคนเดียวที่คิดจะวางแผนยึดอำนาจจาก Hitler และคนอื่นเนี่ยไม่เคยมีใครหือมีใครอือเลยเหรอเมื่อเรารู้ว่าสังคมระบอบสังคมหรือประเทศเรามันกำลังผิดที่ผิดทางมันกำลังไปในทางที่ไม่ถูกต้องเราควรจะก้มหน้ายอมรับชะตากรรมที่มัน ที่มันทำให้ ประเทศเรามันกำลังลงเหวเหรอครับมันจะไม่มีใครลุกฮือขึ้นมา บอกว่า หรือว่าแสดงตนหรือว่า แสดงพลังหรือว่าพยายามที่จะเปลี่ยนแปลงสังคมอย่างเช่นพรรคก้าวไกลพรรคอนาคตใหม่เขาทำอ่ะ เราอาจจะสนับสนุนเราอาจจะลงไปลงแรงเต็มที่ไม่ได้แต่เราสามารถสนับสนุนเขาได้ในหลายๆช่องทางนะครับ ตัวนาซีเองก็เช่นกันหรือ ในรัสเซียเองก็เช่นกันมันมีโอกาสมันมีช่องทางที่จะ นำเสนอสิ่งที่ถูกต้องก็เหมือนกับคนเยอรมันในยุคนาซีเช่นกัน เราเห็นแต่ทุกคนออกมาให้ Hitler เราเห็นคนออกมา สนับสนุนพรรคนาซีนะครับแต่เราไม่เห็นแทบจะไม่เห็นเลยเราเห็นน้อยมากของคนที่ออกมาตั้งคำถามออกมาต่อสู้เพื่อสิทธิเสรีภาพและเพื่อประชาธิปไตยและเพื่อ ปรับให้ประเทศมันไปในทางที่ถูกต้องนะครับหรือเราควรจะปิดหูปิดตาเพื่อเอาตัวรอดไปวันๆโดยไม่ต้องสนใจประเทศชาติไม่ต้องสนใจลูกหลานไม่ต้องสนใจว่าประเทศเหี้ยนี่จะจะมันจะมันจะ มันจะ ตกเหวหรืออะไรไปขนาดไหนเราควรจะเป็นคนแบบไหนฮะเราหรือเราควรจะเป็นคนที่ตามน้ำไปกับ รู้แหละระบบนี้มันเหี้ยรู้ว่าระบบสังคมมันเหี้ยรู้ว่าผู้นำมันเหี้ยแต่เราก็เฮโลกันไปเป็น ไอ โอ เฮโลกันไปสนับสนุนเฮโลกันไปเชียร์ไปอวย คนเรานะครับมีสมองเหมือนกันทุกคนนะครับ มีสมองก็ต้องรู้จักคิดนะครับต้องรู้จักคิด ต้องรู้จักไตร่ตรองต้องรู้จักวิเคราะห์นะครับอย่าให้ใครเขามาจูงจมูกอย่าให้ใครเขามาหลอกลวงอย่าให้ใครเขามาใช้โปรปากันดานะครับพาคุณแล้วก็ประเทศไปสู่หายนะนะครับ อย่าให้คนชั่วคนเดียวนะครับหรือคนชั่วกลุ่มเดียวนะครับ มาบงการประเทศบงการชีวิตบงการสังคมนะครับ แล้วเพราะถ้ามันเป็นอย่างนั้นนะครับบทสรุปสุดท้ายนะครับมันก็จะไม่ต่างจากประเทศเยอรมันหลังสงครามประเทศญี่ปุ่นหลังสงครามหรือแม้แต่ อีกหลายๆที่ในโลกนี้ที่มัน เกิดหายนะ ซึ่งโทษใครไม่ได้เลยนอกจากคนในชาตินะครับที่เฮโลกันไป ตามเขาไปตามน้ำกันเข้าไป ไม่รู้จักยืนหยัด ขึ้นมาต่อสู้กับความถูกต้อง แต่เรายอมรับ ความบิดเบี้ยวความอยุติธรรมในสังคม เมื่อนั้นนะครับ คุณอย่ามาหาแพะรับบาปเลยคุณอย่ามาเที่ยวชี้หน้าโทษใครคนที่ควรจะโทษที่สุดไม่ใช่ผู้นำนาซีนะครับผมมองนะไม่ใช่อดอล์ฟ Hitler แต่มันคือคนเยอรมันทุกคนกรณีนี้ก็เช่นกันถ้าเกิดประเทศคุณน่ะมันอยู่ในระบบที่มันบิดเบี้ยวมันผิดเพี้ยน คุณต้องส่งเสียงคุณต้องแสดงพลังถ้าคุณไม่ทำอะไรก็คุณนั่นแหละคือหนึ่งในตัวการที่ทำให้ประเทศนั้นนะมันย่อยยับมันอับปางมันอับปรีมันจันไรมันพังไป และคุณก็อย่ามาเที่ยวโทษว่าโอ้เป็นเพราะคนนั้นเป็นเพราะก้าวไกลเป็นเพราะพรรคนู้นพรรคนี้มันเป็นเพราะตัวคุณเองครับคุณก้มหน้าก้มตานะครับแล้วก็โทษคนอื่นแต่คุณไม่เคยโทษตัวเองนะครับ ขอบคุณที่รับฟังขอบคุณที่รับชมสวัสดีครับ